ไอริสทำอะไรคะ
กินนม
มาคิดอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อ ไอริสมีน้องกี่ตัวเนี่ย
เจ็บตัว
น้องอะไรบ้าง อันนี้น้องอะไร
อันนี้ น้องลิชา
แล้วอันนี้น้องอะไร
อันนี้น้องชา
ลิส
ชา
ลิซ่ากับลิส
ชื่อ
แล้วน้องอันนี้คือ
เจนนี่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ โรเช่ค่ะ
โรเซ่ แล้วก็
แล้วก็
ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
เรนโบว์
เรนโบว์ แล้วก็
แล้วก็เจนนี่
เจนนี่อีกแล้ว แล้วตัวนี้ล่ะ
แล้วก็ ไม่ได้เลย
จำไม่ได้
นี้ก็
เบลอะไร
เบลช่าค่ะมีโบด้วยค่ะ
อ๋อโอเค ไอริสไอ
น้องกินน้องกินน้ำจุบค่ะ
ไอริสชอบตัวไหนที่สุด
เจ้าคนนี้
ชอบตัวไหนที่สุดคะ
เจ้าตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้ชื่อว่า เจนนี่
หรอ แล้วลิสกำลังเล่นอะไร
เราเล่นคุณหมอค่ะ มีสีแดงด้วย
อ๋อ โอเค อุ๊ย ทำอะไรคะ
เก็บ
ต้องฉีดตรงไหน
แล้วก็มีน้ำซุป มีน้ำซุปเข้าไป
อ่า ทำยังไง
แล้วก็กิน แล้วก็จับกิน
อ๋อ โอเค นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย ไอริสทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ โอ้ Iris มีน้องเบบีเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกัน ว้าว ว้าว หวีผมให้น้องเหรอคะ ชึบ ตัวไหนอีก
นี่ค่ะ
ตัวไหนอีกคะ
น้องใช้ ใช้ถุงเท้า ไม่ใช่ถุงเท้าค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่ถุงเท้า นะ
โอ้โห ทำอะไรคะเนี่ย
เดินไปมาเดินไปมา
เดินไปมา
ตุบ ตุบ ตุบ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 
อันนี้กำลังตรวจน้องเหรอคะ น้องไม่สบายเหรอคะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ทำอะไรเอ่ย ฮะ ทำอะไรอ่ะ
เอาอันนี้ เอาอันนี้ จะนำน้ำมือพี่อะไอ้จ้ะ
โอ้ ทำไรลูก
วาง
ขวดอะไร
ขวดอันนี้ก็
ขวดอะไรคะ
ขวดนี้ก็
ขวดอะไร
ขวด ขวดน้องน้อง
ขวดนมน้อง
น้องกินนะเป็นของ
ไหน
น้อง
ไหนไปบอกซิน้องชื่ออะไรกันบ้างน่ะ
น้องขา
จุ๊บจุ๊บค่ะ อุ้ยรัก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 เลยโอ้ยอุ้ยกอดกอดเลย โอ้ยรักรักรัก โอ้ย รักรักรัก อ๋อ
เสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ย ยิ้มหวาน น้องดีใจเลยนะพี่รักอะ
ตอนนี้แม่ที่กดอยู่ไหนเนี่ย แม่เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม ที่นี่ใช่ที่นี่ใช่
ไอริสไอริสไปนอนได้แล้วนะไปนอนได้แล้ว ไอริสไปนอนได้แล้ว
ที่นี่ใช่ชนิ
ไอร สมันดึกแล้วนะไอริสต้องไปนอนได้แล้วนะ
พี่บอยนั่นแล้ว
ไอริส
ฉันนี่ใช่ฉันนี่ใช่ชน
โอ้อย่าทำฉันนะอย่าทำฉัน ไอริสรังแกฉันทำไม วาย วาย อุ้ยอุ้ย อุ้ย วาย สงสารนะ สงสารไม่ทำ รักกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รักกันรักกั น
กอดค่ะกอดค่ะ
กอดกันนะคะ เอาไม่ร้องกอดตัวนี้ด้วยกอดเรนโบว์ด้วย
เราเรียนแลมโบ
อ๋อ
น้องทำอยู่อ่ะ
อืม
ทำยังไงแลมโบ
เรนโบว์แงเหรอ
หนึ่ง
โอ้โอนะ
น้ำอะไร
ไอริสฉันง่วงนอนแล้ว เราไปนอนเล่านิทานกันดีไหม ไปไหมไปไหม ไปเล่านิทานกั
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
น ไปไหม
ฉันไปด้วย
ไปไหมคะ
ฉันไปด้วย
ป่ะกู๊ดไนท์ไปนอนกัน
ฉันไปด้วย
ถึงเวลาเข้านอนแล้วไปไปไปนอน
เต้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ไอริสไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย